บริษัท Purple Venture จำกัดนะฮะในเครือ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ นะครับ เปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่ฮะ Robinhood Food Delivery สัญชาติไทย พัฒนาขึ้นมาจากความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ประกอบการร้านอาหาร โดยเฉพาะร้านเล็กๆ ให้มีโอกาสเติบโต บนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ด้วยการไม่คิดค่าธรรมเนียมการใช้แพลตฟอร์ม และให้ร้านค้าได้รับเงินรวดเร็วภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับทำให้มีกระแสเงินหมุนเวียนในการต่อยอดธุรกิจ และช่วยให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ แอป Robinhood แพลตฟอร์มของคนไทยยังมีส่วนช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนส่งอาหารหรือว่าไรเดอร์อีกกว่าหมื่นคน และช่วยให้ไรเดอร์ได้รับเงินรายได้อย่างเป็นธรรม ไม่ต้องสำรองเงินเพื่อจ่ายค่าอาหารให้กับลูกค้า ด้วย Robinhood กำหนดให้ระบบชำระเงินเป็น digital payment ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะให้ลูกค้าสามารถจ่ายเงินค่าอาหารให้กับร้านค้าได้ผ่านการตัดบัญชีใน เอส ซี บี Easy หรือตัดบัตรเครดิตบัตรเดบิต บัตรเติมเงินปลอดภัย ไม่ต้องสัมผัสเงินสด และมีร้านอาหารทางเลือกที่หลากหลายให้กับลูกค้ามากขึ้นโดยเฉพาะร้านเล็กๆ ใกล้บ้านคุณนะครับรวมถึงร้านที่ไม่เคยอยู่บนแพลตฟอร์ม ส่งอาหารใดมาก่อนอีกด้วยนะครับ บริษัท Purple Venture จำกัดมุ่งมั่นตั้งใจที่จะให้ Robinhood เป็นแอปพลิเคชันที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาแพลตฟอร์มให้ดียิ่งขึ้น ก็เลยเปิดทดลองให้บริการสั่งอาหารในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก่อนจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในช่วงต้นปีหน้านี้ครับ ทาง Robinhood ก็ขอเชิญร้านค้าที่สนใจค้าขายบนแพลตฟอร์มส่งอาหารเข้าร่วม และขอเชิญชวนผู้บริโภคเข้ามาใช้บริการและให้คำแนะนำติชม เพื่อทำให้เราสามารถพัฒนาแพลตฟอร์มนี้ให้เติบโต เป็นประโยชน์กับคนตัวเล็กๆของประเทศ เป็นกำลังใจให้กับผู้ค้าผู้ขาย ผู้ขับขี่ส่งอาหาร เพื่อช่วยกันให้ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ สนใจเชิญนะฮะ Robinhood Call Center โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 ห้า หก สี่ ครับ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 ห้า หก สี่ นี่ท่านผู้ชมฮะ แอปพลิเคชันนะฮะของคนไทย สร้างงานสร้างรายได้ให้กับทุกขั้นตอนฮะ
ครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะฮะแล้วกลับมา